จัดงานในปีนี้นั่นเองค่ะ So dear all the audience and also the all the press media today, we will know all นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพรวมในการจัดงาน กิจกรรมไฮไลท์ของการจัดงาน เราจะพาทุกท่านไปชม วี ที อาร์ ชุดแรกนะคะซึ่งวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่านอกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี
องค์การบริหารส่วนรอยสงครามโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองถึงสี่ เมษายนนี้ รวมงาน สาม วันสักแก่งคอยตลอด สาม คืน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
มงคลตะวันนเลิกงามยามดีเจ้าภาพเศรษฐีวันนี้มีนำโชคชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลอยู่ดีกินดีขออย่าได้มีทุกข์โศกโรคภัย
พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีและอำเภอแก่งคอยของเราก็มาร่วมพิธีแถลงข่าวกันหลายท่านด้วยกันต้องขอขอบคุณเป็นอย่างรายนามต่อไปนี้ลำดับแรกนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับ
บุรีนะครับ ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี แล้วก็ทางท่านนายกเทศมนตรีเมือง แก่งคอยนะครับ ท่านนายอำเภอแก่งคอย แล้วก็ ท่านรองนายก คุณทอยท่านหนึ่งนะครับสองท่านเลยแล้วแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็การมาร่วมบรรยากาศอย่างนี้นะครับในฐานะแขก มารับแขกผู้มีเกียรติเหมือนทุกท่านนี่แหละ จะรับเชิญมาร่วมงานย้อนรอยของแก่งคอยเหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่ามันก็ตอบโจทย์การท่องเที่ยวของสระบุรีที่มีการท่องเที่ยว หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ อันนี้ก็ถือเป็นการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การสื่อสื่อ สื่อ ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมว่ามันทำให้เด็กจำได้มากกว่าที่จะเรียนแบบสมัยเรา มันต่างยุคกันนะครับดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการเล่าประวัติศาสตร์ ซึ่งจริงๆเราทำเล่าประวัติศาสตร์ในเชิงแสงสีเสียงง่ายๆนะ เขาบอกว่าตอนเช้าก็นั่งกินกาแฟกันธรรมดานักบิน พอทำภารกิจตอนบ่ายก็บินมา เหมือนบินมากินข้าวแล้วก็บินมาดู แล้วก็จับแนว ท่านใช้เขาใช้แนวแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นตัวจับแนว โดยโสรีอยู่ข้างล่างนะครับข้างล่างเป็นอุโมงค์หลบระเบิด พอหลบพ้นเสร็จปั๊บ
มาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สิบสี่ นะครับ ครั้งที่สิบสี่ ก็ยาวนานพอสมควรนะครับ ซึ่งโดยวัตถุประสงค์ของท่านนายกสัญญาบุญหลงท่านอยากจะสืบสาน ประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวแก่งคอยไว้ ประการแรกนะครับ ประการที่สองท่านอยากสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์เชิงอนุรักษ์
ว่าในพื้นที่ของ อำเภอแก่งคอยเรานะครับจากอดีตนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่าน ทรงเล็งเห็นว่า อำเภอแก่งคอยของเราเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ เป็นชัยภูมิที่เหมาะสำหรับในการ เตรียมการ สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในในอดีตที่มีทำบุญทำประเพณีที่จัดขึ้นนะครับโดยทุกวันที่สองเนี่ย ช่วงเช้าเราก็จะมีการทำบุญตักบาตรเพื่อระลึกถึงผู้วายชนและก็ผู้ที่ท่านได้ให้ความสำคัญนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเราชาวแก่งคอยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งเมืองแก่งคอยทุกๆท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกเมืองแก่งคอยครับท่านสมชายวรกิจเจริญ
จอเนี่ย มีการจัดแสดงแสงสีเสียง สามคืน นะ เราก็จะได้มีส่วนร่วม ในการแสดงนักแสดงกิตติมาศักดิ์ นะ ก็จะเรียนเชิญ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมแสดงในตัวละครหลักๆด้วย นะอันนี้ก็เป็นอีก มิติหนึ่งที่เราจะได้มีส่วนร่วมในการย้อนประวัติศาสตร์
ออเดิร์ฟนะครับแค่แถลงข่าวนะครับก็ colorful ขนาดนี้นะครับผมก็เชื่อว่าวันจริงเนี่ยวันจริงน่าจะต้องมีสีสันและก็สนุกสนานครับใน ความสนุกสนานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของพวกเรานะครับ ซึ่ง ก็ไม่พ้นหน้าที่ของของพวกผมนะครับทีมงานของตำรวจสระบุรีแล้วก็ทางท่านผู้กำกับแก่งคอยท่านรองผู้กำกับท่านสารวัตรและก็ทีมงานเนี่ยก็อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับ
เสียงหวูดรถไฟ ทำลายล้างทุกโรงรถจักร ได้รับความเสียหาย บ้านเรือนร้านตลาดหลายร้อยหลังคา โอ้ อนิจจา พิษภัยแห่งสงครามนี้ สร้างความโศกา
ตอนนี้สาถ่ายเอ่อ สวยมากเลยวันนี้พี่แดง
ใส่ชุดมาสมกับชื่อแม่
เชิญครับเชิญ อำเภอท่านนายก นะท่านรองนายกท่านจะให้เกียรติท่านรองเอกพร ผมเห็นแวบๆตัวนี้โอ้โหท่าน safety น่าดูแล้วนะ ครับ แก่งคอยครับ ท่านสมชาย วรกิจเจริญผลครับ
งานได้กว้างขวางได้มากกว่านี้และอาจจะสะสมงบประมาณกับทุกท่านเพื่อยกระดับให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้เราก็ต้องขอขอบคุณ
คงไม่ได้มีโอกาสมานั่งกันรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับครับอยากจะเชิญชวนนะครับมาเที่ยวงานย้อนรอยเมืองแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลก ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อวันที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งสถานที่หน้าที่แห่งนี้นะครับเดิมทีเป็นที่ตั้งของทหารญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราเป็นจุดยุทธศาสตร์แหล่งที่ว่าขนส่งเรื่องเสบียง ทั้งทางน้ำและก็ทางรถไฟซึ่งมีเรื่องของประวัติศาสตร์เล่าได้ยาวนานเล่ายังไงก็ไม่จบนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มา พบแล้วก็มาชมอยู่ในเหตุการณ์จริง พร้อมกับงานแสงสีเสียงเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของชาวแก่งคอยให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ในวันที่สองเมษายนนะครับแสงสีเสียงก็จะเริ่มมีตั้งแต่เวลาสองทุ่มนะครับหลังจากแสงสีเสียงจบก็จะเป็นอของพีเสดิร์ดนะครับในวันที่สองนะครับในกิจกรรมของคืนวันที่สองแล้วก็วันที่สามนะครับก็จะมีแสงสีเสียง แล้วก็ต่อด้วยยูกิ ไหทองคำ ส่วนวันที่สี่นะครับก็ยังมีแสงสีเสียงอีกครับอีกคืนเป็นคืนสุดท้ายพร้อมกับ ศิลปินตีชัยนรงค์นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่า มาอยู่ในเหตุการณ์ย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สองของเมืองแก่งคอยเรา ร่วมกับชาวแก่งคอยนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกันขอเชิญชวนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ